สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ ใช้โปรแกรม ที่เป็นการดึงเอาภาพแบบ 2 มิตินะครับ บนคอมพิวเตอร์นะครับ มาแสดงเป็นภาพ 3 มิติบนโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยโทรศัพท์มือถือของเราที่จะนำมาใช้เนี่ยก็คือเราจะเอามาใช้กับตัวแว่นตา 3 มิติตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะของการเปิดฝามาแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปลักษณะนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงตัวโปรแกรมตัวนั้นเนี่ยผมจะมา บอกคร่าวๆก่อนนะครับว่าแว่นตาพวก 3 มิติพวกนี้หรือแว่นตา VR พวกนี้ จะมี กี่แบบนะครับโอเคมาดูกันนะครับ แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นแว่นตาที่ใช้ต่อคอมพิวเตอร์นะครับ ครับต่อคอมพิวเตอร์นะครับ โดยตัวมันเองเนี่ยจะมีจอรับภาพอยู่ภายในเลยนะครับ ส่วนแบบเนี้ยเป็นตัวแบบที่ต้องใช้กับ โทรศัพท์มือถือนะครับโดยการเอาโทรศัพท์มือถือใส่ไว้ข้างในนะครับ แล้วก็สามารถดูภาพ3มิติได้ครับ ซึ่งตัวนี้จะเน้นการต่อคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะครับ ตัวนี้จะเน้นกับการต่อพวกโทรศัพท์มือถือเป็นหลักนะครับ ตัวนี้เวลาใช้งานก็คือต่อคอมพิวเตอร์ก็จะมีสายต่อกับคอมพิวเตอร์เป็นสายแบบ USB นะครับ แล้วก็จะมีตัว tracking ตำแหน่งนะครับดูตำแหน่งนะครับคือตัวนี้นะครับ เวลาเราหมุนศีรษะเราไปทางซ้ายไปทางขวาเนี่ย ตัวนี้ก็จะสามารถรู้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ย การ tracking ตำแหน่งการหมุนซ้ายหมุนขวาของศีรษะเราเนี่ยจะใช้ตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ภายในโทรศัพท์มือถือนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมพอจะแยกความ แตกต่างของการใช้งานเนี่ยก็คือตัวนี้ก็จะเหมาะกับการใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เราต้องอยู่ในห้องที่มีคอมพิวเตอร์นะก็เชื่อมต่อโดยการใช้สายนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นการใช้งานแบบไร้สายได้นะครับ เพราะว่า ตัวมันเองเนี่ยจะไม่ได้ผูกยึดกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ไม่มีสายอะไรเลยให้เกะกะนะครับ โทรศัพท์มือถือเราก็เป็นไร้สายอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยก็ใช้งานได้แล้วครับ ตัวนี้เนี่ย ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็ถ้าเป็นราคาต้นทุน ราคาของเมืองนอกเลยนะที่ ยังไม่มีการบวกราคาอะไรเพิ่มเติมขึ้นไปจากการนำเข้าเนี่ย ราคาก็ตกประมาณ599 เหรียญนะครับ ก็คือน่าจะตกประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ ในขณะที่ตัวแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะราคาประมาณ 1,000 กว่าบาท 2,000 บาทอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ผมจะมาโอเค ผมจะเริ่มไปที่ตัวโปรแกรมตัวนั้นแล้วนะครับ เคลียร์โต๊ะหน่อยหนึ่ง โอเค ตัวเนี้ยเวลาใช้งานก็จะใช้งานผ่าน โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ จะใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการที่จะนำภาพแบบ 2 มิติเนี่ยโอเคบนโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยก็ต้องลงพวก เกมนะครับที่เกี่ยวกับพวก3มิตินะครับ อย่างผมยกตัวอย่างเนี่ยเกมเนี่ยเป็นเกม VR นะครับ เกม VR โอเค VR ครับกดเลือก VR ครับ มันก็จะแบ่งหน้าจอเป็น2ด้านนะครับ เวลาเราสวมกับตัวแว่นตาของเราเนี่ยก็จะมองเป็นตาซ้ายตาขวาพอดีนะทำให้เกิดเป็นภาพ3มิติขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาพแบบ2มิติเนี่ย เป็นภาพ2มิติแบบทั่วไปนะครับ โอเคลองไปที่ YouTube นะครับ ที่ไม่ใช่ภาพแบบ3มิตินะครับ โอเค ทำให้ตรงนี้ นะครับ เวลาเราเอาเข้าไปดูใน ตัวเนี้ย มันจะเกิดอาการ ลายตานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ภาพนี้ควรจะเป็นภาพแบ่งสกรีนซ้ายขวานะครับ เพื่อแบ่งว่ามันเป็น ตาซ้ายตาขวาแล้วรวมกันเป็นภาพ3มิตินะครับ แต่มันเป็นภาพแบบนี้ จอแบบนี้จะไม่สามารถดูได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องใช้โปรแกรมพิเศษนะครับ ในการแปลงภาพ2มิติให้เป็นภาพ3มิตินะครับ โดยการผม จะใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการส่งสัญญาณภาพตรงนั้นมานะครับ โอเค ไปที่โปรแกรมตัวนึงกันนะครับ โปรแกรมตัวนี้ก็คือโปรแกรมชื่อโอเค TrinusVR นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผมกดเรียกเข้าไป ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยก็จะลงโปรแกรมตัวนี้เหมือนกันนะครับ ไปดูกันนะครับ โอเค ชื่อตัวนี้นะครับ ผมก็เรียกตัวนี้นะครับขึ้นมา ครับ โอเค ก็กดแท็บไปนะครับ มันก็จะบอกว่า โอเค ตัวนี้ได้เริ่มเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ที่ Client เริ่มเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ไปกดปุ่ม Start ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น PC นะครับ ผมไปที่โปรแกรมตรงนี้แล้วผมไปเปิดนะครับ กด on นะครับ มันจะทำการเชื่อมต่อกันนะครับ ถ้ามาสังเกตตรงนี้ ครับเขาจะมองเห็นภาพที่อยู่บนจอคอมพิวเตอร์ได้นะครับ โอเค คราวนี้ผมจะลองส่งภาพ นะครับ ที่เป็น2มิติธรรมดาจากคอมพิวเตอร์ไปที่ ตัวโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเปิดโปรแกรมสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่เป็นภาพแบบ2มิตินะครับ เอา เป็นวิดีโอ2มิติธรรมดานะครับ ครับ นะครับ เราก็จะเห็นว่า บนโทรศัพท์มือถือเราก็จะมีภาพที่แบ่ง ตาซ้ายตาขวาออกมาให้เราดูนะครับ ดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพแบบ2มิตินะครับ แต่ภาพที่อยู่ บนโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยจะเป็นภาพแบบ3มิตินะครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้เราสามารถ ทำให้เราสามารถที่จะดูภาพ 2 มิติบนแว่นตาแบบ 3 มิติได้นะครับ ก็เหมือนเป็นการดูจอใหญ่นะครับ ก็เหมือนดูจอภาพยนตร์ขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ จะชิดติดกับตาเรานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถดูภาพขนาดเล็กเป็นภาพขนาดใหญ่ได้นะครับ โปรแกรมตัวนี้ก็จะมีประโยชน์อย่างนี้นะครับ โอเค ผมลืมบอกเป็นนิดนึงนะครับ ก็คือ ก่อนที่จะทำการเชื่อมต่อกันเนี่ย มีลักษณะของการเชื่อมต่อคือว่าตัวโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยกับตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ จะต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับ ก็คืออย่างตัวนี้เป็นแบบไร้สายนะครับ ก็คือโปรแกรมตัวนี้ก็จะต่อกับ Router ผมที่อยู่ข้างในนะครับ เป็น Router นะครับแล้วก็กระจายสัญญาณ WIFI มา ตัวนี้ก็รับสัญญาณ WIFI มานะครับ ก็คือมันจะอยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับ ก็คืออยู่ใน network เดียวกันนะครับ ก็จะสามารถมองเห็นกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ เราอยากจะ ใช้งานนอกบ้านนะครับ ใช้งานนอกบ้าน ซึ่ง นอกบ้านเราเนี่ยไม่มีตัว Router นะครับ ผมก็จะใช้อุปกรณ์พิเศษตัวหนึ่งนะครับโอเค ผมปิดตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผมปิดตัวนี้ไว้ ปิดโปรแกรมไปนะครับ โปรแกรมนี้ก็จะดับไปนะครับ ผมปิดโปรแกรมตัวนี้ไปนะครับ ปิดไปเรียบร้อยแล้ว ผมจะใช้โปรแกรมพิเศษตัวหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกอุปกรณ์นะครับ สมมุติว่าโน้ตบุ๊กผมเนี่ยไว้นอกบ้านนะครับ ไว้นอกบ้าน ผมก็ต่อตัว Wi-Fi ตัวนี้นะครับ เข้ากับโน้ตบุ๊ก Wi-Fi คันนี้เป็นขนาดสัญญาณ ที่มีใช้เสาขนาด 2 dB นะครับ ก็ค่อนข้างแรงดีนะครับ ครับ ตัวนี้ผมก็เป็นเมาส์ไร้สายนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น Air Mouse นะครับ ผมต่อ เดี๋ยวดูกันนะว่าใช้งานยังไงนะครับ ผมไปที่ ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมเดียวกับที่เราเปิดบนคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ไปที่นี่เลยนะครับ ครับ คราวนี้โอเค ก็คือตัวนี้นะครับ โปรแกรมเปิดแล้วตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ ผมจะไปที่หมวดชื่อ Network นะครับ ผมจะตั้งตัวนี้เป็น HotSpot นะครับ เดี๋ยวผมขอซูมนิดนึง ครับ ก็คือผมจะตั้งผมตั้งนี้ชื่อ Trinus นะครับ แล้วก็ password 1234567 8 นะครับ แล้วผมจะทำลองตรงนี้เป็น HotSpot นะครับ โดยการ เครื่องนี้จะไม่อยู่ในวงแลนเลยนะครับ แต่จะเป็นการสร้าง HotSpot จากตัว WiFi ตรงนี้นะครับ มันจะแพร่ตัวสัญญาณออกมาได้นะครับ WiFi ผมกด WiFi HotSpot นะครับ คราวนี้ตัวโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย เราก็เปลี่ยนการตั้งค่าของ WiFi นะครับ มาจาก WiFi นะครับขอย่อมาหน่อยหนึ่งนะครับ เปลี่ยนจาก Best Thai Gadget ที่เป็นอยู่ในวงแลนในบ้านนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Trinus ตัวนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อนะครับ อันนี้กรณีที่เราอยู่นอกบ้านนะครับ ไม่ได้อยู่ใน วงแลนในบ้านนะครับ โอเคเชื่อมต่อละ เราก็ไปที่โปรแกรมของเราตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองกดเลือกนะครับ เกิดอะไรขึ้น WiFi โอเค เชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตัวนี้ ผมเรียกโปรแกรมอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ผมก็มา โอเค ผมกลับมา ผมก็กลับมาที่ โหมดใช้งานเราต่อนะครับ แล้วก็ เป็น Basic Mode นะครับ แล้วก็เลือกนะครับตัวนี้ ใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะสามารถมองเห็นกันได้แล้วระหว่างตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเรานะครับ กับโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยใช้ WiFi แบบ ไม่อยู่ในวงแลนนะก็คือเป็นแบบ HotSpot นะครับ ผมลองเปิดโปรแกรมสักตัวหนึ่งนะครับ ผมอาจจะ โอเค ไปที่อะไรดี ดูนี้ก็ได้ครับ เนี่ยเปิดมาก็จะมองเห็นเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือโปรแกรมตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่ทำให้เราสามารถดึงภาพ จากคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนะครับ ที่เป็นลักษณะ 2 มิตินะครับ มาแสดง บนตัวกล้อง VR ของเราตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้านนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ โอเคครับ ผมก็ ขอจบการ แนะนำโปรแกรมนะครับที่ชื่อ Trinus นะครับ ที่ จะช่วยให้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยสามารถดูภาพแบบ 2 มิติ บน แว่นตา 3 มิติได้นะครับ ขอบคุณมากครับ